6 โมงเย็น
อันนี้คือใส่ลองดู ใส่ลองดู
ใส่ลองดู
ไหนบอกใส่พรุ่งนี้ น่ารัก ใส่กระตุนจีนได้เข้าเลยนี่
ไอ้ งั้นไอ้บัวไปไอ้โนไปจีนก็ได้ถ้าเกิดรวมแม่ เอาหัวคาดเป็นของจีนไง อันนี้เป็นของ ไม่รู้ เพราะมันเป็นชุดเดียวกันว่ะ
เดียวมันมีหัวสองหัว
พี่โจ้ยาวไม่พอที่จะ ก็ผูกมัดให้ลูกเอ้ยมัดยังไงก็ได้ลูก รูปหล่อพ่อกระหนุนหนังพ่อกระมังต้องเด
เฮ้ยดูชื่นก่อน ชื่นก็หล่อนะพี่มินแต่งให้ โอ้นี่ใส่ได้ยันลูกบวชเลยดิ ได้ครับ
มัด
กาแฟไหมที่กาแฟคาเฟ่ของเชิงเขาได้เลยนะ หรือสงสัยราคาตรงการโฆษกคณะกรรมการจะมาโกหกหรือเปล่า ถอยหลัง
เอาไปดูหาเอานะ
ข้าม มีอยู่โยมก็ต้องตู้เนาะ ราคาวัตถุมงคลที่ ออกให้ร่วมลุ้นนั้นมีราคาอยู่หน้าตู้ รับรองโยมเราบอกว่าคุ้มดีทันทีนะโยมเนาะไม่ต้องหน้าบูดหน้าบึ้งบางทีหมดเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้เลย วัตถุมงคลบางอย่างมีราคามูลค่ามากกว่าเลยโยมคิดดีๆ อันนี้ถ้าจะมาย้ำอะไรนี้3 ครั้งอ่ะมันย่อมมีอะไรอัศจรรย์เปลี่ยนแปลงนะ
ใช่ใส่ไปวันนี้มันจะไปเขย่ากุ้งงิ่งงิ่งอยู่ดิ
ออกจากทาง
บัวไม่เอาลูกไม่เอา
แน่นอน 2 ปีข้างหน้านะโยมนะ อาจจะเหมือนชนะชนของวัดตะโกก็ได้ราคาถ้าหากว่าอยู่ดีๆ ก็เลยเมตตา นำพาศรัทธามาร่วมบูชาวัตถุมงคลซึ่งชนะชนเขา โดนจิตโดนใจมีประสบการณ์มาโยมที่มาลุ้นรางวัลซื้อ100 ต้นชนะชนไปได้บุญชนะชนไปไม่พอใจเอาไปเก็บไว้เอาให้คนอื่น พอ 2-3 ปีผ่านมาโยมไปตามหาเสียดายก็ว่ากันไปนะโยมเนาะช่วยกันได้ ได้ลูกเอ้ย GPS ข้าว ออกไปเชื่อมต่อคล้องคอลูกได้เลย จูงลูกจูงหลานมาเอาเลยหน่อยเร็ว บอกบุญอีกครั้งงานบุญประจำปี
ไอ้อ้วน ผมหล่อไหมครับพ่อ
ขึ้นเท
ถ้าได้กินคนหล่อใส่อะไรก็หล่อนะครับ
ทองหล่อ วัตถุมงคลและเททองหล่อ จะเป็นพระพุทธรูป พระมหาธาตุท้าวเวสสุวรรณหรือแม้แต่กัมพูช
ไหนไหนไหนลูกสาวผม เฮ้ยลูกสาว
บัวมันยังแกล้งหางเลย
เฮ้ย หนูจะเป็นห้องเฮาลูก หนูจะเป็นห้องเฮา คือคุณแม่ส่งมาให้ทั้งหมด5ตัวเลย
อ่านแล้ว คือส่งมีคนส่งมาตั้งแต่เช้าแล้ว เออแต่พี่ยังไม่ได้พูดอะไร
เออเจ๊ เข้าไปข้างในมี FC ฝาก กี่คนเหรอ
อันไหนโซมึง
มีอีกนะลองถามน้าดู น้าบอกแจ้งพี่หมูหน่อย ใครฝาก อันนี้อีกนะ
แม่300แต่พี่สิงห์แกรับปากแล้วว่าพี่สิงห์จะจัดการ
อ๋อ อะไร
ทำยังไงก็ได้ให้มัดอ่ะ
มันติดถ่ายอ่ะแป๊บนึงได้ไหม มันตัดไม่ได้อะ
เดี๋ยวโนเม เอา
แม้แต่ถ้าใส่ไปนี่อันนี้แน่เลยหมุนตัว บิดตัวแน่นอน
อันนี้เป็นยังไง
อยากจะให้อย่างเงี้ย มันต้องอยู่แค่เนี้ย
เราจะผูกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหาเชือก
No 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 ว้ายลูกสาวน่ารักว่ะ อ่ะหนูช่วยลูกหนูช่วยหนูช่วย เออไปอ้าหมวยแล้วอ้าหมวยวะ ฮะ อันนี้หนูไปอ้าหมวยใช่ไหม อ่ะหนูหลานเจ๊กอะหลานเจ๊ก ยายชื่อเจ๊ก บัว อย่านะบัว พ่อดูอยู่ลูก
เดี๋ยว ดูมันแกล้งดิ เอาขาลง
ไม่พับคุณป้า คุณป้าโมลี่ใส่พับข้างใน
อืม
ไอ้อ้วน หลอกเลยวะ
ไอ้แซ่บ
ทำไมหลอกเลยวะ
มันเขี้ยว
หูมันเศร้าบาทหรอบ่หัว
ไม่รู้ เขาไว้ดึงย่นหรือเปล่า หรือเขาไว้ดึงอะไรเนี่ย
น่ารักนะครับพี่บัวน่ารัก แป๊บนึงก็ได้ครับแป๊บนึง ระวังเขาหนีบหนีบหนีบนะเขาหนีบนะ
น่ะ เห็นไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ต้องไม่ต้อง
เห็นอะไรไหม
อะไร
เห็นอะไรไหม
เอา เอาใส่ใส่เลยครับ เอา
รอแล้ว
คอหรือเปล่าวะ
ดูดิน่าจะคอ น่าจะคอ น่าจะคอ นี่นี่นี่
โอ้มือสั่น
ไม่ได้ ดึงขาดไม่ต้อง เอา โอ้เนาะ เอาใส่ไว้คนเดียวกูจะสูฟัน
ฝาเลยฝาเลยห่างแล้ว เชียวเนี่ยเชียวนี่เชียวนี่หน่อย หน้าโนเหมือนฮองเฮาเลย อ่ะหนูจะเข้างานแต่งเหรอลูก บัว
โอ้
เชิญไปเนี่ยเชิญลูกเร็ว เชิญ
อย่าบอกใครเลยโยม สุดแล้วแต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน อยากได้เลทก็ขอให้ได้เลทนะอยากได้เหรียญก็ขอให้ได้เหรียญ
น่ารัก
ใครได้เหรียญชนะจนนะ
เชิญไปเนี่ยเชิญลูกมานี่เร็วเชิญ
เลทไปเลยนะโยมเนาะ พวกนี้เลทว่านี่เห็นไหม